เมื่อเอ่ยถึงสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองหน้าด่านชายทะเล หรือเมือง Samut Prakan ไม่มีใครที่จะไม่นึกถึงสถานที่ตากอากาศใกล้ชิดธรรมชาติ และมีชื่อเสียงอย่างสถานตากอากาศบางปูอย่างแน่นอนค่ะ สถานตากอากาศบางปู ตั้งอยู่ที่ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง จังหวัด Samut Prakan สถานตากอากาศแห่งนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 45 กิโลเมตรเท่านั้น แค่ระยะทางเพียงไม่กี่กิโล ก็สามารถพาเราไปสัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิดแล้วล่ะค่ะ สถานตากอากาศบางปู สถานตากอากาศติดชายทะเลฝั่งอ่าวไทย ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความหลากหลายของระบบนิเวศ ทั้งป่าชายเลน สัตว์น้ำ และสัตว์บก ความอุดมสมบูรณ์นี้ยังคงหลงเหลือให้เห็นอยู่บ้าง จากเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน และวิถีชีวิตของนกกว่า 200 ชนิด ที่ออกมาให้เห็นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นกนางนวลจำนวนไม่น้อยกว่า 5,000 ตัว ที่ในแต่ละปีระหว่างเดือนตุลาคมจนถึงเดือนพฤษภาคม จะพากันอพยพย้ายถิ่นฐานจากทวีปเอเชียกลาง เข้ามาในประเทศไทยค่ะ เห็นสะพานที่ทอดยาวออกไปที่อยู่ด้านหน้านี้ไหมคะ สะพานนี้มีชื่อว่าสะพานสุขตา ที่มองแล้วช่างสุขตาเหมือนดังชื่อจริงๆค่ะ สะพานสุขตาเป็นสะพานที่ทอดยาวออกจากสถานตากอากาศบางปู ไปในทะเลอ่าวไทย มองเห็นวิวทะเลขนาบข้างในระยะทางกว่า 500 เมตร ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเมื่อมาถึง และไม่ควรพลาดเก็บภาพบรรยากาศพร้อมฝูงนกนางนวลที่บินวนเวียนโฉบไปโฉบมา หยิกกากหมูจากนักท่องเที่ยว เรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ หากใครไม่อยากเดิน ที่นี่ก็มีบริการรถไฟฟ้า และเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่ด้านหน้า ส่วนค่าบริการนั้นก็แล้วแต่จะใส่ลงไปในกล่องนะคะ นักท่องเที่ยวท่านใดอยากลองให้อาหารนกนางนวล ที่นี่มีจุดให้บริการขายอาหารนกนางนวลอยู่บนสะพาน มีราคาถุงละ 10 บาทและ 50 บาทค่ะ แสงอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้า แสงสีแสดบนผืนฟ้าค่อยๆอ่อนลง พร้อมภาพหมู่มวลนกนางนวลที่บินหยอกล้อกัน กับภาพไม้ปักเลนรูปหัวใจริมทะเล ช่างเป็นภาพที่อบอุ่น งดงาม ที่ทำให้ที่นี่เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ที่สวยอีกแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ หลังจากที่กินลมชมวิวจนอิ่มหนำแล้ว สุดปลายสะพานสุขตา จะมีร้านอาหารในศาลาสุขใจ ที่เป็นของสวัสดิการทหารบกคอยให้บริการค่ะ นั่งรับประทานอาหารอร่อยๆ ฟังเพลงเพลินๆกันไป และนอกจากนี้ในทุกวันเสาร์จัดให้มีการแสดงเต้นลีลาศตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาด้วยนะคะ แวะมากินปู ดูนก เต้นรำ ย่ำป่าชายเลน พร้อมกับชมวิวทิวทัศน์ยามเย็นที่แสงอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าที่นี่กันนะคะ สถานตากอากาศบางปูจะคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกวัน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา อย่าลืมถ่ายภาพสวยๆของนกนางนวลที่มีฉากหลังเป็นพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้ามาฝากกันด้วยนะคะ สุขตาสุขใจที่บางปูค่ะ ติดตามผลงานของPALANLAได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ